สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่เชียงใหม่อำเภอเมืองนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปเที่ยวครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับเป็นสถานที่ใหญ่โตมโหฬารสวยมากๆเลยครับเป็นแหล่งรวมของพืชไม้นานาชนิดครับจากทั่วประเทศไทยแล้วก็บางอย่างก็มาจากทั่วโลกนะครับสวยขนาดไหนครับติดตามพี่วุฒิเข้าไปด้านในครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมด้านในครับ คนละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็เข้าไปได้สวก็ลดให้เหลือเจ็ดสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะเดินฮะเดินไปถึงนู่นยอดสุดๆนู่นเลยไกลๆเลยหอคำหลวงเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถรางก่อนครับเพราะว่าที่เขาที่นี่ฮะ สามพัน ไร่ครับเป็นสุดยอดของ พืชไม้พืชพันธุ์นานาชนิดครับเยอะมากๆเลยครับเยอะจริงๆเลยครับสวนดอกไม้ก็เยอะ บรรยากาศครับที่เห็นข้างหลังสุดนู่นเลยก็คือ ดอยเขาเรียกว่าดอยดอยอะไร วัดดอยคำครับที่เห็นบนภูเขาไกลๆลิบๆนะครับนี่คือบรรยากาศครับพอเดินเข้าไปฮะเราถ่ายรูปด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วชื่อป้ายเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาซื้อบัตรครับซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเราก็เห็นเลยครับเห็นก็จะปลูกต้นดอกไม้ฮะนานาพันธุ์เยอะแยะมากๆตรงนี้สายตรงฮะถ้าเดินตรงตรงดิ่งไปก็จะขึ้นเนินไปก็จะเจอหอคำหลวงครับอยู่ข้างบนครับเป็นศาลาทรงล้านนาศิลปะล้านนาเดี๋ยวครับคลิปนี้ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะลงเป็นคลิปคลิปต่อเนื่องพี่วุฒิมาณสถานที่แห่งนี้ลงทั้งหมดสี่คลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับติดตามพี่วุฒิไปครับพี่วุฒิมาที่นี้มาเที่ยวเหนือมาเชียงใหม่นี่มาเยอะแยะไปหมดเลยครับเที่ยวแทบจะละเอียดเลยครับไปหลายที่หลายแห่งหลายหนเหลือเกินมาให้คุ้มค่าน้ำมันครับพี่วุฒิก็แวะไปเรื่อยๆนะครับชิลๆตามภาษาของพี่วุฒิครับเที่ยวด้วยทำบุญด้วยสะสมด้วยเสบียงบุญไปนะฮะเราจะมีดอกไม้นานาพันธุ์ เยอะไปหมดเลยครับแต่ว่าพี่วุฒิจะไม่ได้บอกครับว่ามันคือดอกอะไรนะครับคือว่าเราเก็บเอาแค่ความสวยความงามมาฝากครับก็เป็นไกด์ไลน์ฮะเกิดทุกคนไปก็ไปอ่านดูแล้วกันครับว่าก็ชื่อดอกอะไรฮะแต่อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ครับคือดอกทานตะวันครับแต่อันนี้เป็นดอกปลอมนะครับกลางคืนก็จะติดเป็นไฟก็ติดโซลาร์เซลล์อยู่ที่โคนโคนดอกกลางคืนท่าทางจะสวยมากแต่ว่าพี่วุฒิกลางคืนไม่เที่ยวครับพี่วุฒิไม่เที่ยวกลางคืนเลยครับเราถึง ห้าหกโมงแล้วก็เข้าห้องพักแล้วครับเราตื่นเช้าเราออกแต่เช้าแล้วออกมาท่องเที่ยวครับกลางคืนเราไม่เที่ยวไม่ว่าที่ไหนแล้วก็แล้วแต่นะครับอาโคจรต่างๆพี่วุฒิไม่ไปนะครับพี่วุฒิไม่ดื่มไม่กินไม่สูบครับ เที่ยวอย่างเดียวครับเที่ยวตามธรรมชาติรักธรรมชาติครับทำรักธรรมชาติรักการทำบุญครับชอบเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเรามันอิสระครับเหมือนเราไม่ชอบแบบเป็นนกน้อยในกรงของใครนะครับเราจะต้องมีเป็นอิสระเดินทางไปเรื่อยๆพี่วุฒิชอบขับรถครับ ขับท่องเที่ยวที่ไหนมีท่องที่เที่ยวดีๆพี่วุฒิแวะหมดครับ แวะทุกที่ครับอย่างตอนนี้ฮะพี่วุฒิอยู่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับที่เชียงใหม่ครับ พี่วุฒิก็เก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้ออกไปไหนครับที่กดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้ครับพี่วุฒิเอา guideline ฮะอุทยานหลวงราชพฤกษ์มาฝากทุกคนเวลาทุกคนไปก็จะได้รู้ครับอันนี้ที่เห็นนี่คือผิวผิวดาวอังคารนะครับ